ขอนำเรื่องราวของหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลผู้ยิ่งใหญ่ เทพผู้เป็นทั้งเจ้าแห่งยักษ์และภูตผี ทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์และความมั่งคั่ง ซึ่งก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณที่พวกเราเคารพนับถือกันอย่างกว้างขวาง มาเล่าให้ฟังถึงประวัติความเป็นมา และแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ห้าแห่ง ที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรท่านในด้านต่างๆครับ ความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณ ตามคติความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ท้าวเวสสุวรรณหรือในนามท้าวกุเวนในศาสนาฮินดู ถือเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลถึงสี่ ผู้ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาโลกมนุษย์ในทิศต่างๆครับ หน้าที่หลัก ท้าวเวสสุวรรณทรงเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งยักษ์และภูตผีปีศาจทั้งปวง โดยทรงปกครองดูแลทิศเหนือของเขาพระสุเมรุ รูปลักษณ์ ท่านมักปรากฏในรูปลักษณ์ของยักษ์ ถือตะบองหรือกระบองเป็นอาวุธ มีพระวรกายสีทองหรือสีเขียว แล้วแต่ตำนาน ใบหน้าดุดันน่าเกรงขาม เพื่อข่มขู่เหล่าภูตผีปีศาจไม่ให้มารังควานมนุษย์ เทพแห่งความมั่งคั่ง นอกจากอำนาจในการปกครองภูตผีแล้ว ท้าวเวสสุวรรณยังได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์ หรือเทพแห่งความร่ำรวยอีกด้วยครับ เชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท่านด้วยความศรัทธา จะประสบแต่ความเจริญก้าวหน้า มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ด้วยเหตุนี้เอง ท้าวเวสสุวรรณจึงเป็นเทพที่ผู้คนนิยมกราบไหว้บูชาอย่างแพร่หลาย เพื่อขอพรทั้งในด้านการป้องกันภูตผีปีศาจ สิ่งชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำต่างๆ และในด้านโชคลาภ ความร่ำรวย ความสำเร็จในหน้าที่การงานและธุรกิจครับ ห้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บูชาท้าวเวสสุวรรณ เน้นด้านการงานและธุรกิจ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับพรในด้านความรักนั้น โดยทั่วไปแล้วไม่ใช่ด้านที่ผู้คนนิยมขอพรจากท้าวเวสสุวรรณโดยตรง เพราะอำนาจบารมีของท่านจะโดดเด่นในเรื่องการปกป้องคุ้มครองและโชคลาภมากกว่าครับ อย่างไรก็ตาม การขอพรให้ชีวิตโดยรวมราบรื่น มีความมั่นคง ก็อาจส่งผลดีต่อเรื่องความสัมพันธ์ได้ครับ สถานที่ที่อาจารย์คงจะแนะนำต่อไปนี้ จึงเน้นไปที่การขอพรด้านการงานและธุรกิจเป็นหลักครับ วัดจุลามณี จังหวัดสมุทรสงคราม เน้น การงาน ธุรกิจ โชคลาภ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ความโดดเด่น ถือเป็นต้นตำนานท้าวเวสสุวรรณที่โด่งดังอย่างหนึ่งในยุคปัจจุบัน สืบเนื่องมาจากนิมิตของหลวงพ่อเนื่อง โกวิโท อดีตเจ้าอาวาสที่ได้สร้างรูปหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณตามนิมิตนั้นขึ้น และปรากฏความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลไปกราบไหว้ขอพร โดยเฉพาะเรื่องการค้าขาย โชคลาภและการปัดเป่าอุปสรรคต่างๆครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสำเร็จรอบด้าน ทั้งการงานก้าวหน้า ธุรกิจรุ่งเรือง มีโชคลาภและแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร เสาชิงช้า เน้น การงาน อำนาจบารมี ป้องกันภัย ความโดดเด่น วัดสุทัศน์ถือว่าเป็นวัดหลวงที่สำคัญยิ่ง และมีรูปหล่อของท้าวเวสสุวรรณที่เก่าแก่และงดงามประดิษฐานอยู่บริเวณศาลาด้านหน้าพระวิหารหลวง เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากในด้านการเสริมอำนาจบารมี ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ และป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เหมาะสำหรับข้าราชการ ผู้ที่ต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือผู้ที่ต้องการเสริมอำนาจบารมีให้คนเกรงขาม และป้องกันศัตรูหมู่มาร วัดพังม่วงจังหวัดสุพรรณบุรี เน้น ธุรกิจ การค้า โชคลาภ ความโดดเด่น ที่วัดแห่งนี้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สร้างจากไม้ตะเคียนโบราณ มีความเชื่อกันว่า ศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องการขอพรด้านการค้าขาย ให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองไหลมาเทมาครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขาย นักธุรกิจ หรือผู้ที่ต้องการเสริมดวงด้านการเงินและโชคลาภโดยเฉพาะ วัดราชสัทธาธรรม วัดบางชัน กรุงเทพมหานคร เน้น การงาน ธุรกิจ แก้ปีชง ปลดหนี้ ความโดดเด่น เป็นอีกวัดหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูง มีองค์ท้าวเวสสุวรรณหลายปางให้สักการะ เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรเรื่องการงาน การเงิน ปลดหนี้สิน และนิยมไปไหว้เพื่อแก้ปีชงเสริมสิริมงคล เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาด้านการเงิน หนี้สิน ต้องการความก้าวหน้าในอาชีพการงาน หรือต้องการแก้ปีชงเสริมสิริมงคลครับ วัดโพใหญ่จังหวัดฉะเชิงเทราเน้น การงาน ธุรกิจ การเดินทางปลอดภัย ความโดดเด่น วัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในเมืองแปดริ้ว มีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงาน การทำธุรกิจให้ราบรื่น และเชื่อกันว่าท่านช่วยคุ้มครองให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วยครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือทำงานเกี่ยวกับการขนส่ง และผู้ที่ต้องการความมั่นคงก้าวหน้าในอาชีพและธุรกิจครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวความเป็นมาโดยย่อขององค์ท้าวเวสสุวรรณ และห้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรท่าน การกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เป็นที่พึ่งทางใจที่ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การประกอบสัมมาอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และการหมั่นสร้างบุญกุศล เมื่อเราทำเหตุให้ดีแล้ว ผลดีย่อมบังเกิดขึ้นแก่ชีวิตเราอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ